คะ วันนี้ pia nuch มาถึงที่หมายแล้วค่ะ ซิดนีย์ค่ะ นี่คือบ้านของหลานสาว pia nuch มาพักที่นี่นะคะ ถึงที่หมายเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจจ้า อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในบ้านเขาเราหน่อยนะคะ เนี่ยเราก็จะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เราก็จะอยู่ที่นี่กันค่ะ 10 วัน แต่ก็จะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะ บ้านเขาน่ารักน่ารักค่ะ เป็นบ้านสองชั้นนะคะ นี่ค่ะ บ้านสองชั้น 4 ห้องนอนนะคะ ส่วนมากแล้วเมื่อก่อนมันเป็นบ้านเก่า แล้วเขาก็ทำแยกเป็นสองหลังเห็นไหมคะ ลักษณะเดียวกันเลย เจ้าของบ้านก็อยู่หลังหนึ่ง และหลังนี้หลานสาวก็มาซื้อไว้ค่ะ เดินเข้าไปดูข้างในค่ะ รีวิว รีวิว ดูสิ บ้านเขา นี่ค่ะ เข้ามาร่มเย็นเลยนะคะ โอ้โห มีต้นไม้ร่มเย็นจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีนุ้ยพาลุยค่ะ พามาชมบ้านหลานสาวค่ะ pia nuch มาพักอยู่กับที่นี่ค่ะ มาเที่ยวมาเที่ยว ก็เลยพารีวิวบ้านให้ดูหน่อยนึงค่ะ อันนี้อยู่ที่แคมซี่ซิดนีย์นะคะ ก็ลักษณะเป็นบ้านสองชั้นเหมือนลักษณะคล้ายๆบ้านเราค่ะ แต่อันนี้เป็นบ้านที่เขาทำใหม่ ขอบคุณค่ะดูความร่มรื่นนะคะ เขาจะมี ชมชมชมรีวิวค่ะ ขอบคุณค่ะ1ไลค์และนี่ก็คือเป็นการาดแต่ไม่ใช่การาดแล้วนะคะ กลายเป็นห้องเก็บของแล้วค่ะไปช้าๆเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังค่ะ ขอบคุณค่ะทุกท่านค่ะ พาชมนะคะ ลักษณะบ้านเขาจะเป็นยาวๆค่ะ2ชั้นนะคะ สวัสดีจ้า บัวเงิน สวัสดี ตอนนี้เราอยู่ซิดนีย์แล้วออสเตรเลีย มาพักอยู่บ้าน หลานสาว ก็เลยพาให้บ้านเขาก่อน เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเขามาแล้วก็พาชมบ้านเขาก่อน มีทั้งหมด4ห้องนอนค่ะ2ห้องน้ำนะคะ ราคาไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ สวัสดีจ้ะนุ้ยอ๋อ นุ้ยสวัสดีป้าดอกไม้นะคะ นี่พ่อแม่กวนอิมอยู่นี่ค่ะ ชมไปเรื่อยๆพร้อมกับ pia nuch จะไปช้าๆนะคะ แล้วก็ชั้น เขาจะมี2ชั้น ชั้นบนมี4ห้องค่ะ นี่ดูซิเขาเคซี่ก๊อปขนาดไหนเห็นไหมคะ ที่อยู่บ้านไม่มีเขาก็ยังทำลู่เล็กๆไว้ซ้อม กอล์ฟเขาค่ะ มีห้องน้ำ2ห้องข้างบน1ห้อง ข้างล่างก็อีก1ห้องค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่มา ชมกับ pia nuch ค่ะ เดี๋ยว pia nuch จะพาไป ข้างในเมืองนะคะ ไปที่เซอร์คูล่าคีไปดูไฮไลท์เลยค่ะโอเปร่าเฮาส์ค่ะ นะคะเขาก็จะเป็นครัวเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่กัน ก็มีลูก1คนอยู่กัน3คน เจ้าของบ้านไม่อยู่นะเราก็พาเพื่อนๆชมค่ะ เข้าไปดูนะคะ นี่อยู่ที่ suburb แคมซี่ค่ะ นิวเซาท์เวลส์ Australia นะคะ ขอบคุณทั้ง 19 ล้านดวงใจ โอ้โห นี่ เดี๋ยวไปดูสวนหลังบ้านเล็กๆของเขาค่ะ pia nuch พาชมบ้านเขาค่ะ อ้าว มีเจ้าของบ้านนั่งอยู่หลังบ้านนี่เองเหรอ นี่
เหนื่อย
เหนื่อย
ค่าขับรถเขาก็ไม่ให้ไม่จ่าย
<laughs> นี่ เห็นไหมสวนเล็กๆเขาแต่งน่ารักค่ะ
นี่ต้นกล้วยเราปลูกเองหมด
เดี๋ยวดูต้นกล้วยโอ้โหต้นเบลเลอร์เลยของเราตายหมดเลยค่ะ
ปลูกเอง
เดี๋ยวชมทางนี้ก่อน อันนี้คือ ต้น มะนาว โอ้ปีนี้มีอยู่ลูกเดียวทุกทีลูกใหญ่มากเลยทุกปีอ่ะเห็น ลูกใหญ่ วันนี้มีอยู่ลูกเดียวเองค่ะ อ๋อซ่อนอยู่นั่นอีก เห็นไหมคะดูเขา น่ารักสวนเขาเล็กๆค่ะ ข้างๆเขาก็ปลูก ผักปลูกต้นไม้เนาะที่นี่ สวัสดีรอบบ้านนะคะจากบัวเงินค่ะขอบคุณนะคะ ชมบรรยากาศค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆบ้านเขาค่ะ ที่นี่อากาศดีค่ะ ไม่แห้งแล้งเหมือนบ้าน pia nuch เห็นไหมเขาปลูกสะระแหน่ได้ด้วย ต้นมะกรูดค่ะ ขอบคุณทั้ง 30 ท่านนะคะที่เข้ามา ชมด้วยกัน อ้าว ทักทายกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ที่นี่คือ suburb แคมซี่นะคะ New South Wales Australia ค่ะ ดูต้นกล้วย โอ้ต้นกล้วยเบ้อเร่อเลยอ่ะ นี่ลุงเปียปลูกไว้ให้หลานนะคะเนี่ย แต่ยังไม่มีลูก โอ้โตมากเลย ลุงเปียปลูกไว้ให้หลานนะคะเนี่ย ทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันนะคะ มาดูสวนเล็กๆเขา สวยงามน่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มค่ะ สมกับบ้านเขา เขาชอบค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องดันศรีกรุงชาแนลนะคะ ถ้าเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็ เป็นเพื่อนกันได้นะคะ เข้าไปที่ช่อง pia nuch นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ค่ะ เดี๋ยว pia nuch กลับไปหานะคะ ช่องดันช่องศรีกรุงชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีต๊อบ สวัสดี นี่เขาตกแต่งฮะนะ สวยไหมเนี่ยเพิ่งถึงนะ ถึงมาก็เนี่ยรีบ
นี่ไงดูต้นกล้วยพ่อปลูก
นี่ เขาโชว์เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช้าๆนี่ดูต้นกล้วย ลุงเปียปลูกตอนขึ้นบ้านใหม่หรือมารอบที่แล้วเนี่ย
บ้านใหม่
ตอนขึ้นบ้านใหม่มะ ดูสิ โอ้โห ต้นเบลเลอร์เลยอะ
สามต้น
โอ้ของเราตายหมด โอ้ยนี่กำลังแตกหน่ออีกแล้วเนี่ยลุงเปีย
แห้งแล้งเนาะ
กำลังแตกหน่ออีกแล้ว นี่ ดูดิเขาปลูกอะไรก็ติด ดูบาซิลเขางามเชียเอ้าผักชีเขามาจิ้มไว้เฉยๆก็ติดนะ ขอบคุณนะคะ ช่องดัน FC ศรีกรุงค่ะ เข้าไปที่ช่อง pia nuch นะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยว pia nuch กลับไปหานะคะ ศรีกรุงชาแนลค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ สวัสดีค่ะ มานีกับไอ้อู ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืม Subscribe ให้ pia nuch ด้วยนะคะ แล้วก็ leave comment ไว้นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยว pia nuch กลับไปหาค่ะ พาชมสวนเล็กๆค่ะ ซึ่งเขาปลูก อยู่หลังบ้านเขานะคะ สวนเล็กๆค่ะ เมื่อกี้ผ่านมาตรง park เขากำลังซ้อมปี่สก๊อตกันอยู่ ไม่รู้เขาจะมีงานอะไร เสียงอีแออีแออีแออยู่ ถ้าใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับ pia nuch อย่าลืม Subscribe ให้นะคะ แล้วก็ทิ้ง คอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยว pia nuch กลับไปหาค่ะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ทุกไลค์ ตั้งไว้ตรงนี้เลยค่ะ ชมสวน เล็กๆไป เป็นไงท็อป ตกลงปลาทำอะไร ย่างก็ได้นี่ท็อป ย่างแห้งแล้วเอามาได้ เดี๋ยวป้าซื้อสะเดาไปรอมีน้ำปลาหวานอยู่ ท็อปเข้าไปวิทย์ปลาที่บ่อเขาที่ลพบุรีได้ปลาดุกมาโอ้ตัวสวยเลย เขาจะเอามา
ต้องทอดมาก่อน
บอกให้ย่าง บอกให้ย่างมา ย่าง
ทอดดีกว่า
เหรอ ลุงเปียบอกทอดก็ได้ท็อป
ถ้าย่างเรามาย่างทีหลังมันจะแข็ง
เหรอ
แห้งถ้าทอดเรามาอุ่นได้
แล้วแต่เขาจะเอามา
เออ
อืม
หลายทำแบบมันทำเรื่อย่
แล้วแต่ ใช ชมบรรยากาศนะคะ เสียงลมแรงหน่อยนะคะ
ได้ นี่ปลาอะไรเยอะแต่มันไม่เอาไปขาย
ขอบคุณช่องดัน FC ศรีกรุง Channel นะคะ มานีกับอ้ายอู 24 คุณบัวเงินนะคะท็อปแอนด์โรเจอร์แล้วก็นุ้ยพาลุยด้วยนะคะ ที่มาสนับสนุน pia nuch ค่ะ ชมสวนเล็กๆเข้าไปค่ะ แล้วเดี๋ยว ตอนเย็นจะพาเดินออกไปที่ park ตรงนู้นค่ะ เห็นเขาซ้อมปี่สก๊อตกันอยู่ค่ะ เขาอาจจะมีงานแสดงอะไร ตรง park ที่ผ่านมา เย็นๆนี่เห็นไหมมีต้นกล้วยด้วยนะ ต้นกล้วยกำลังงออะไรจะกำลังโตเลยค่ะ กล้วยกำลังโต เมื่อกี้ไปแคปค่ะ อ๋อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะจ้า มานีกับไอ้โอ24ค่ะ แล้วเดี๋ยวป้านุชกลับไปหานะคะ เมื่อกี้ก็ไปแวะทาน บะหมี่ไก่ที่แคปคนมันเยอะมากเลย ว่าจะไลฟ์โอไลฟ์ไม่ได้ คนเยอะเกินค่ะ <chuckles> คนเยอะมาก แคปรามาต้าที่เป็นถิ่นเอเชียของที่นี่ ใครๆก็รู้จักค่ะ ถ้ามาออสเตรเลียแล้วก็ต้องไป กินอาหารที่แคปรามาต้า เพราะมีอาหาร เอเชียของเราค่ะ สมัยก่อนเป็นถิ่นแถวนั้นก็แถบแทบจะไม่มีบ้านคนมีแต่ป่า เขาก็เอาผู้อพยพไปไว้ที่นั่นค่ะ แต่ตอนนี้เหรอ โอ้โห ขึ้นชื่อลือชา ใครๆก็รู้จัก ใครๆมาออสเตรเลียก็ต้องไปที่นั่นค่ะ เพราะมีผลไม้เอเชียมากมาย น่าทานทั้งนั้น ป้านุชยังซื้อมะม่วงมาเลย แต่มะม่วง ไม่ใช่พันธุ์บ้านเรานะ พันธุ์เขาปลูกที่ทางนู้น ทางนอร์ทควีนสแลนด์ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ แต่ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไร โอ้ชอบคุณนางตอนสายสวยจัง ดูคุณนายตอนสายสวยจัง อันนี้ก็จิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายค่ะ ทุกคนรู้จักนะคะ เนาะเรามาใส่ต้มเลือด ต้มจืดได้ แก้ มีสารแอนตี้ออกซิเดนต์ เสียงเหมือนเจ้าของบ้านมาละ เอานะ มาแล้ว เอ้เฮเจ้าของบ้านเข้ามาแล
หลานสาย้ออกหน้าตาตรงไหนที่ลูก
ว สวัสดีอ้าวสวัส่ดีค่ะ
นี
สวัสดี
นี่ลูก
Hi, how are you? อ๋อ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว
สวัสดี Good to see you again. How are you? ตาซื้อน้ำ
Hi.
อ่า
โอเคค่ะ
อายุสีมาแล้วป่ะลูก มะกอก
ดีนะวันนี้ไม่